สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ คนอื่นเขาหวังอะไรในตัวคุณ มีไพ่ให้เลือกสองกองนะคะ จะเลือกจากรูปที่ชอบหรือว่าจากหมายเลขที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ เราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งหรือว่าเลือกรูปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าคนอื่นเขาหวังอะไรในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ทาโรต์แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะ คิดว่าอาจจะใช้อย่างละสามใบ <laughs> ออกมาสองเลยกำลังนึกอยู่ เอ๊ะ จะเอาสองหรือเอาสาม ได้สามนะคะ อืม โอเค Justice ค่ะ Six of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Wands ค่ะ มีหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขหกนะคะ จะมีความหมายสำหรับใครบางคนนะ อืม เรามีความรู้สึกผสมผสมกัน ทำไมในฟีลของเรานะ ถ้าจากความรู้สึกของเราเนี่ย เหมือนจะเป็นผู้ร่วมงานหรือจะเป็นคนที่อยู่รอบข้างคุณอะ มันมาทั้งในเฟสของงาน แล้วก็มีเรื่องราวอะไรบางอย่างในชีวิต เอ่อ เราคิดว่าเหมือนเขา เราไม่แน่ใจว่าสภาพสภาวะตอนเนี้ย คุณกำลังเจออะไรอยู่นะ พี่ไพ่อะบอกว่าคุณเก่งในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่แล้ว เพียงแต่มันเหมือนกับมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เขาดูว่าจะเป็นห่วงแล้วเขาหวังว่าคุณจะผ่านพ้นจากวิกฤตหรืออะไรบางอย่างได้ มันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับเหมือนช่วงเนี้ยมีคนมาเอาเปรียบคุณหรือว่ามาทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยถูกต้องนักอะ เหมือนเขาอยากให้คุณใช้ความยุติธรรมเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจ คือเหมือนแบบ คือถ้ามีใครมาทำอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่อยากให้คุณอยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้เหตุการณ์นี้ลอยนวลไป อยากให้คุณ กลับมามองในเรื่องของความถูกต้องบ้างนะคะ คือไม่จำเป็นว่า ต้อง ไปเอาคืนอะไรนะ หรือแบบต้องไปเล่นงาน ต้องไปฟ้องร้อง ต้องไปทำอะไรให้วุ่นวาย แต่คืออย่างน้อยเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการ เหมือนคล้ายๆแบบปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย หรืออีกนัยยะหนึ่งอ่ะ เหมือนเขาก็คงห่วงเหมือนกัน ดูเหมือนแบบ ดูเหมือนจะมีใครบางคนที่ อาจจะเจตนาไม่ค่อยดี อยากจะเข้ามาหาคุณช่วงเนี้ย มาหวังผลประโยชน์ อะไรบางอย่างจากคุณ ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไร ไม่คิดมากอะ แต่คนที่เขามองเข้ามาเขารู้สึกเฮ้ย แบบเนี้ยไม่ได้นะ แบบเนี้ยไม่ใช่ คือ เราจะไม่เป็นคนดีกับใครพร่ำเพรื่อ หรือเป็นคนดีมากเสียจน ถูกเอารัดเอาเปรียบ เพราะว่าถ้าเราทำอย่างนั้นนะ ก็จะมีความหมายเหมือนกันว่า จะ เป็นการเอาเปรียบตัวเองนะคะ รักคนอื่นก็จะต้องรักตัวเองด้วยเนาะ เดี๋ยวเราขอ เรามีความรู้สึกค้างคาใจอะไรนิดนึง เราขอไพ่ออราเคิล ช่วย พี่ไพ่ช่วยขยายความให้เรานิดนึง เออ จริงด้วย เฟียร์นะคะ คุณรู้สึกกลัวอะไรอยู่เนาะ ยังไง กลัว การปล่อยอะไรบางอย่างไปเหรอ ทำไมถึง ทำไมถึงยังไม่ลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง อืม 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 มันมีความกลัว มันมีความยึดติดอะไรบางอย่างเนาะ ขอ ขอคำแนะนำนะกันนะคะ พี่ไพ่ค่ะ ขอคำแนะนำ โอ้ Whoops อ่า โอเค อืม เหมือนเป็นการเคลียร์เรื่องราวขึ้นมาสักนิดนึง คือไพ่บอกคล้ายๆประมาณว่า เรื่องอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นไปแล้วก็ดีอะค่ะ จะเป็นเหตุการณ์อะไรก็ช่างเนาะ เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว เราแก้ไข อดีตไม่ได้ แต่เราสามารถทำปัจจุบันนะตอนนี้ให้ดีได้ บางทีบางครั้งอะการที่เรา รู้สึกเสียดายกับอะไรบางอย่างอะ เราเก็บความเสียดายไว้อะ บางทีอะ มันกัดกินหรือว่ามันทำให้เราเสียผลประโยชน์มากกว่าได้รับผลดีเสียอีก คล้ายๆอารมณ์เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอ่ะ อืม เหมือนคิดว่าไม่อยากเสียนะ แต่พอไม่ปล่อยอะไรบางอย่างไป ไม่ปล่อยสิ่งที่เป็น toxic ในใจ คน toxic ในชีวิต เอ่อ เรื่องราวคำพูดอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ดีอ่ะ คือมันผ่านเข้ามาแต่ลืมปล่อยมันออกไป มันก็เลยยังอยู่กับตัวเองใช่ไหม มันก็ส่งผลกระทบกับตัวเราเหมือนกัน บางทีมันจะไม่เห็นผลทันทีนะ บางทีเรื่องราวไม่ดีอะ ถ้าเราไม่คัดกรอง ไม่คัดออกเนาะ เก็บสะสมวันละนิดวันละหน่อยอะ จนท้ายที่สุดกว่าจะรู้ตัวอีกทีเนาะ เอ้า ทำไมเรามองไม่เห็นอะไรเลย เพราะสิ่งที่ไม่ดีมันบล็อกเราไว้หมดเลย ล้อมไว้หมดแล้วอะ คนไม่ดีเข้ามาก็ล้อมไว้หมดแล้ว บางทีอยู่กับคนไม่ดี มากๆอะ ทั้งๆที่เราเป็นคนดีนะ เราก็จะเผลอหรือว่าซึมซับอะไรบางอย่างจากเขาไปในที่สุด ไม่เชิงว่าไม่ไม่เชิงว่ากลายเป็นคนที่ไม่ดีตาม แต่เหมือนแบบ มันคล้ายๆกับเราเอ่อคลุกคลีกับของเหม็นเน่าอ่ะ ในท้ายที่สุดตัวเราก็เหม็นเน่าและเปื้อนไปตาม โดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเนาะ เราคิดว่ามัน มันเหมือนมันเหมือนถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง ปกป้องรักษาสิทธิ์ของตัวเอง จะเป็นสมบัติ จะเป็นความสุข จะเป็นความสงบ จะเป็นเรื่องอะไรก็ช่าง เอ่อ คนที่เขามองเข้ามาแล้วเขาหวังอยู่ขนาดเนี้ย เหมือนเขาแบบ เหมือนเขารอคอยให้คุณรู้สึกตัวเองได้ว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะ จัดการกับเรื่องบางเรื่องปัญหาบางปัญหาสักทีนะคะ จัดการเอาคนไม่ดีออกไปจากชีวิตซะ หรือ จัดการ กับเรื่องบางเรื่องอะไรบางอย่างที่มันอยู่กับคุณแล้วมันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขขึ้น ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ก้าวข้ามพ้นผ่านไป เรื่องบางเรื่องอาจจะต้องจัดการ เรื่องบางเรื่องอาจจะแค่แบบเออทิ้งไปแล้วไม่สนใจนะคะ ไม่ต้องหันหลังกลับไป มองอีก ไม่ต้อง ไม่ต้อง ทนอยู่กับสิ่งที่ คุณก็รู้ว่าลึกๆมันไม่ได้ให้ความสุขกับคุณอย่างแท้จริงนะคะ เอาชนะความกลัวของตัวเองให้ได้ จำให้ได้ว่าคุณเคยเก่งแค่ไหนดีแค่ไหนมีความสุขแค่ไหนนะคะ อย่าให้แค่แบบว่า เอ่อ ฝุ่นดินที่มันผ่านเข้ามาโคลนที่มันเปื้อนแล้วก็รู้สึกว่าอ้าว เราคงไม่ดีแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย คุณค่าของตัวคุณน่ะอยู่เหมือนเดิม อยู่เท่าเดิม คนไม่ดีเข้ามาในชีวิตไม่ได้แปลว่า เอ่อ เราจะไม่ดีไปตามเขาเนาะ สิ่งที่เขาทำบอกว่าเขาเป็นคนยังไง แต่สิ่งที่เราจะทำและเราจะตัดสินใจต่อจากนี้ไปอ่ะคือสิทธิ์อันชอบธรรมของเราอย่างแท้จริง และเราก็ควรที่จะลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นกับเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องรอเจ้าชายขี่ม้าขาวมา ไม่ต้องรอเทวดาอะไรใครที่ไหนนะคะ ลุกขึ้นมาอารักอารักขานะคะ ความสุข เอ่อ ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราของที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ ลุกขึ้นมา เอ่อ ปกป้องดูแลมันซะนะ มันเหมือนกับเพชรเนาะ คุณก็คือเพชร คุณก็แค่ตกลงไปในโคลนเท่านั้นเอง หยิบมันขึ้นมาเอามาเช็ดสมัยนะคะ ให้มันสดใสเหมือนเดิม สว่างเหมือนเดิม กลับไปยิ้มได้เหมือนเดิม กลับไปมีความสุขให้ได้เหมือนเดิมนะคะ เราเป็นกำลังใจให้นะ บางทีอะค่ะ มันก็อาจจะเป็นแค่เพียงบททดสอบของชีวิตบทหนึ่งเท่านั้นเองเนาะ ทุกคนก็มีจังหวะที่แบบล้มลุกคลุกคลานทั้งนั้นล่ะค่ะ ก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองให้มากๆเลยนะ เห็นให้มากๆ รักตัวเองให้มากๆนะคะ กลับมา ดูแลใจของตัวเองให้ได้นะ กลับมาเป็น คนสำคัญคนเดิมนะคะ เราคิดว่ามีหลายคนเป็นห่วงแล้วก็หวังเหลือเกินว่าคุณจะผ่านจังหวะชีวิตตรงนี้ไปได้ กลับมาเป็นคนที่แบบเขาเคยเห็นเหมือนเดิม คนที่เคยร่าเริงมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้า เป็นคนที่เก่งนะคะ ทุกคนก็เอาใจช่วยอย่างเต็มที่เลย แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ เอ่อเขาพอจะช่วยได้อะก็ขอให้คุณอย่าลังเลนะคะ ที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างเนาะ บางทีเราก็ไม่ได้รู้ไปทุกเรื่อง ไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องบางเรื่องบางทีก็ต้องแบบ เหมือนมีคนช่วยผลักช่วยดันเหมือนกันอะ บางทีมันก็แบบต้องอาศัยทีมเนาะ มีทีมที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีใครบางคนที่แบบทำให้เราสามารถขยับก้าวเดินไปข้างหน้าได้ในวันที่แบบ วันนี้เราก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เป็นอีกหนึ่งแรงกำลังใจให้นะคะ เรารู้ว่าคุณทำได้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลขสองนะคะ หรือว่าเลือกรูปนี้นะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าคนอื่นเขาหวังอะไรในตัวคุณนะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ ทาโรต์ก่อน แล้วเดี๋ยวจะตามด้วยไพ่ออราเคิลนะคะ อืม ใบแรก The Strength นะคะ หมายเลขแปดค่ะ อืม โอเค The Hermit นะ หมายเลขแปดแล้วก็หมายเลขเก้าเรียงกันเลย เดี๋ยวขอเปิดไพ่ Oracle เพิ่มนิดนึง มีเรื่องบางเรื่องที่คุณต้องใช้ความกล้าหาญในการที่จะทำอยู่หรือเปล่าคะ <laughs> ชอบอันนี้จังเลย The Perfect Sandwich โอเค ขออีกสักสองใบ อืม จริงด้วย Together ว้าว เมสเสจ ข้อความคล้ายๆกับกองแรกเลย อืม รู้สึกว่าเปิดมา เมสเสจ คล้ายๆกันแบบหลาย topic แล้วเหมือนกันเนาะ เอ่อ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นความหวังหรือเป็นคำขอดี แต่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนช่วงนี้ค่ะ คุณกำลังสนใจกับเรื่องบางเรื่องหรือว่าอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่แบบคุณพยายามที่จะแก้ไขให้ได้ด้วยตัวคุณเองอยู่ เหมือนกำลังแบบ อาจจะอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้นะ อาจจะแบบมีโปรเจกต์อะไรที่คุณอยากทำอะค่ะ มีเรื่องบางเรื่องที่แบบมันจะต้องใช้กระบวนการอะกว่ามันจะไปถึงความสำเร็จตรงนั้นนะคะ จะเป็นเป็นได้แทบทุกเรื่องเลย เป็นการงานก็ได้ เป็นความรักก็ได้ เป็นครอบครัวจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณเหมือนแบบคุณตั้งใจไว้แล้วก็คุณอยากที่จะทำมันให้สำเร็จ แต่ณตอนเนี้ยคนที่เขามองเข้ามาเหมือนเขาเห็นคุณพยายามที่จะทำอยู่คนเดียวอะโดยที่เหมือนเขาอยากจะแบบว่าแบบถ้าเหมือนเหมือนคุณอยู่ในตู้กระจกหรืออะไรเงี้ยเนาะ เหมือนเขาอยากจะน็อกๆอะไรอย่างเงี้ยแบบฮัลโหลฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ย ลืมหรือเปล่าว่าแบบมีคนอยู่รอบข้างด้วยนะ มีคนที่แบบเขาอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือหรือว่าถ้าอยากให้เขาช่วยอะไร ให้บอกเขาได้เลย เขาพร้อมแล้วก็เขารออยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านวิกฤตความยากลำบากหรืออะไรโดยลำพังนะคะ คือเรามองว่าคุณเป็นคนที่แบบจริงๆ energy เป็นคนที่เหมือนชอบทำอะไรด้วยตัวเองอยู่แล้วนะ เป็นคนที่แบบเออถ้ามีปัญหาก็จะแบบไม่เชิงล็อกดาวน์ตัวเองหรือชัตดาวน์อะไรนะ เพียงแต่แบบเหมือนชินในการทำอะไรด้วยตัวเองอะค่ะ แบบมันมันง่ายดีเนาะ มันคล่องตัว คือไม่ได้มีเจตนาแบบว่า เอ่อ อยากผ่านมันไปลำพังหรอก แต่เหมือนกับอาจจะเป็นที่ผ่านมาหรือโดยส่วนตัวมีบุคลิกลักษณะแบบนั้นน่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ่อ เหมือนตอนนี้ยังเอาไหวอยู่อะ ยังไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันแย่มาก หรือมัน มันมีปัญหาอะไร คือก็กำลังทบทวนอยู่ว่า process เนี้ย เรื่องราวอะไรทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ มันจะต้องใช้อะไรบ้าง ผ่านอะไรบ้าง มันมีแวบหนึ่งอะที่พี่ไพ่เหมือน เหมือนเขาอยากจะบอกว่า คือบางทีอะค่ะ เรามองอะไรคนเดียวด้านเดียวอะ มันเหมือนกับ เอ่อ เราก็จะมีมุมมองเห็น เห็นคำตอบอย่างที่เราเคยเห็นน่ะ แต่บางทีบางครั้งอะ ถ้าคุณได้มีโอกาสได้คุยได้ปรึกษากับคนอื่นน่ะ มันเหมือนมันจะมีมุมมองอื่นที่คุณก็ไม่เห็นหรือว่าไม่ทันได้คิดมาก่อนเหมือนกันว่าแบบ มันก็จะมีมุมนี้ด้วยนะ หรือว่ามันสามารถ มีคำตอบอื่นได้ด้วยอะ หรือบางที คุณอาจจะรู้สึกกังวลใจว่าแบบ เออ ไม่ ไม่ชอบรบกวนคนอื่นน่ะ แต่บางทีบางครั้งรบกวนบ้างก็ดีนะคะ <laughs> คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สองหัวดีกว่าหัวเดียวใช่ไหม คือหัวเดียวมันก็แบบคิด คือมันอาจจะสำเร็จก็จริงนะ แต่มันเหมือนกับมันจะใช้ระยะเวลานานหน่อยอะ เพราะมันคิดคนเดียวทำคนเดียวเนาะ มันก็จะวนไปทดสอบไปว่า เออ ทำแบบนี้ทำแล้ว work ไหม อ่ะไม่ work กลับมาทำใหม่ แต่ถ้าคุณได้มีโอกาสได้คุยกับคนอื่นเนี่ย เขาอาจจะได้ทดลองอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะเคยผ่านโปรเจกต์นี้มา เขาอาจจะแนะนำได้ว่า เฮ้ย อันเนี้ยเขาเคยทำสำเร็จมาก่อน หรือเขาอาจจะแนะนำได้ว่า เฮ้ย อันเนี้ย วิธีเนี้ย way เนี้ยเขาเคยทำมาแล้วมันล้มนะ มันไม่ค่อย work หรือ มันเปอร์เซ็นต์โอกาสเป็นยังไงได้บ้าง หรือ เอ่อ แม้กระทั่งว่าถ้าบางทีอะ ตัวเขาเองเขาอาจจะไม่ได้ช่วยได้นะ แต่เขาอาจจะมีเพื่อน มี connection อื่นน่ะ ซึ่งมันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น เวลาเราเดินไปพร้อมกับคนอื่น เราเคยได้ยินคำว่าอะไรนะ เดิน เหมือนเดินคนเดียวเดินได้เร็ว แต่ว่าเดินกับคนอื่นจะเดินได้ไกล อะไรประมาณเนี้ย มันทำคนเดียวคล่องตัวก็จริง แต่ถ้ากับ ถ้าเรามีทีมใช่ไหม เรามีทีมที่ดี แล้วมีคนช่วยเหลือคน support อะไรบ้างอะไรเงี้ย อย่าไปคิดว่าการขอความช่วยเหลือเป็นการรบกวนใคร หรือว่าแบบเฮ้ย ฉันจะต้องติดหนี้บุญคุณเดี๋ยวจะต้องมาชดใช้อะไรเงี้ย คือแบบบางทีก็ไม่ต้องคิดเยอะเนาะ ไม่ต้องคิดเยอะ อยากขอก็ขอนะคะ เราก็ ก็แค่เอ่ยปากนะแบบเอ้ย ยังไง ใครมีความเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปแบบซับซ้อนกับชีวิตมากบางทีเนาะ อืม อยาก อยากได้อะไรก็ขอนะคะ จะบอกว่า อืมเราเหมือนเราได้ยินเสียงอีกเรื่องนึง คือ เคยได้ยินเรื่องนี้ไหม เอ่อ เหมือนมีคนจมน้ำค่ะ จะจมน้ำนะคะ เขาก็แบบ เอ่อ ขอความช่วยเหลือเนาะ ขอความช่วยเหลือเขาก็อธิษฐานว่าพระเจ้า ส่งคนมาช่วยเหลือหน่อย เขาเชื่อมั่นในพระเจ้า อันนี้ขออภัยนะคะ ไม่มีเจตนาในการลบหลู่ศาสนาใดๆเลยนะ อันนี้ยกเป็นตัวอย่างนะคะ เอ่อ เขาก็คิดว่าเดี๋ยวพระเจ้าต้องส่งคนมาช่วยเขาแน่ๆ พักหนึ่งก็มีเรือลำหนึ่ง เอ่อ แจวผ่านมาค่ะ เขาบอกว่า เอ้ย มา ขึ้น ขึ้น ขึ้นเรือนี้มาอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม เขาบอก อ๋อ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวพระ เดี๋ยวพระเจ้าจะลงมาแน่นอน คุณไปได้เลย คุณไปข้างหน้าเถอะ แล้วเขาก็พยายามตะกุยน้ำต่อไป สักพักหนึ่ง ก็มีเรืออีกลำหนึ่งมาใกล้ๆเขาเหมือนกัน บอก เฮ้ย มาขึ้นเรือผมมา ผมจะช่วยคุณเอง เขาบอก โอ้ สบายใจได้เลย เดี๋ยวพระเจ้ามาแน่นอน คุณไปข้างหน้าได้เลย เรือลำที่สองก็ผ่านไป สักพักหนึ่งคราวเนี้ย เขาก็เริ่ม <laughs> คือแบบอะไร แบบว่ายน้ำไม่ไหวแล้ว เหนื่อยแล้วใช่ไหม เรือลำที่สามก็ผ่านมาบอก โอ๊ย มา ส่งมือมา ผมจะช่วยคุณเอง เขาบอก ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพระเจ้าจะต้องมาแน่ๆ พระเจ้าจะต้องมาช่วย ผมจะช่วยฉัน อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ คนนั้นก็ลงสู่แม่น้ำไปเนาะ ทีนี้เขาก็ขึ้นไปพบกับพระเจ้าที่สวรรค์นะคะ เขาก็ถามว่า พระเจ้าทำไมไม่มาช่วยผม ผมรออยู่นานมากเลยเนี่ย รอจนมาเจอท่านแล้วเนี่ย พระเจ้าก็ถามว่า ก็ส่งไปตั้งสามคนแล้วไง ทำไมไม่ขึ้นเรือสักลำล่ะ <laughs> ประมาณนี้ คือเรื่องที่เล่ามาก็คือจะบอกประมาณว่า คือบางทีอะค่ะ พระ พระเจ้าหรือเบื้องบนอะเขาอยากส่งความช่วยเหลือมาให้คุณอะแต่เขาลงมาไม่ได้ใช่ไหม เขาก็จะต้องส่งผ่านเพื่อน ส่งผ่านคนนู้นคนนี้ ส่งผ่านอะไรบางอย่างอะมาให้คุณ แต่ถ้าคุณไม่เปิดรับเลย แล้วพยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณเอง คุณก็จะไม่สามารถได้รับอานิสงส์ความเมตตาปรารถนาดีจากเบื้องบนได้นะคะ เท่านี้เองง่ายๆเนาะ จะบอกว่าจริงๆอ่ะในปลายทางท้ายที่สุดอะความสุขอ่ะรอคุณอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องใช้ชีวิตให้มันยากขนาดนั้นก็ได้ ไม่ต้องแบบ เอ่อ ยึด อะไรบางอย่างว่า เฮ้ย ฉันต้องแน่ ฉันต้องทำได้เลยคนเดียว ฉันต้องผ่านไปได้ ฉันต้อง แข็งแกร่ง ฉันต้องเก่ง ฉันต้องไม่พึ่งใครอะไรแบบเนี้ย คือ เก่ง เก่งน้อยลงนิดนึงก็ได้เนาะ <laughs> เก่งน้อยลงหน่อยนึงก็ได้ แล้วก็ ไม่ต้องเก่งคนเดียวก็ได้ ชวนคนอื่นมาเก่งด้วยก็ได้ มีความสุขประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกับคนอื่นก็ได้ค่ะ นะคะ ชีวิตมันไม่ต้องแบบว่าตึงขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่า เอ่อ เบื้องบนอ่ะเขาเตรียมของขวัญไว้ให้คุณอยู่แล้ว แน่นอนเขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่ง ทำงานหนัก ตั้งใจทำ คุณจะได้สม ได้รับ เอ่อ ของขวัญนะคะ สมอย่างที่คุณปรารถนา สมอย่างที่คุณตั้งใจอย่างแน่นอน แต่ <laughs> ได้โปรดรับความปรารถนาดีจากเบื้องบนด้วยนะคะ เวลาเขาส่งความช่วยเหลือมาหาคุณในรูปแบบต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ เขาพร้อมที่จะเป็นแรง support ให้กับคุณนะ บอกผ่านมาจากพี่ไพ่เลยนะคะ ว่าเขามองเห็นนะคะ เขาชื่นชมในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็คอยเชียร์อยู่คอยเป็นกำลังใจอยากให้คุณประสบความสำเร็จนะ ก็เปิดรับด้วยนะจ๊ะ <laughs> มีสิ่งดีๆมากมายรอคอยคุณอยู่ค่ะ โอเค แล้วนี่ก็คือ เรื่องราวเนาะของ topic ในวันนี้นะคะ ว่าคนอื่นเขาหวัง อะไร ในตัวคุณนะคะ ก็คือหวังดีนั่นเอง แล้วก็อยากที่จะให้ความช่วยเหลือกับคุณนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย